จิ๋มตดตอนมีอะไรกับแฟนเกิดจากอะไรสามารถแก้ไขได้อย่างไร คลิปนี้หมอมีคำตอบค่ะ ภาวะจิ๋มตดก็คือภาวะที่ช่องคลอดไม่กระชับนั่นเองค่ะเวลาที่มีการสอดใส่ก็ทำให้เกิดมีเสียงลมออกค่ะเวลาที่เรามีการสอดใส่มีเพศสัมพันธ์กับ partner ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขหนึ่งเลยง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการขมิบอุ้งเชิงกรานนะคะหรือว่า Kegel exercise ออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องอย่างน้อยทุกวันเช้ากลางวันเย็นวันละประมาณ 100 ครั้ง 3 เดือนนะคะ เพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น อันที่ 2 ก็คือถ้าสมมติเราไม่สามารถที่จะมีวินัยอะค่ะในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานได้ ก็จะมีตัวช่วยก็คือใช้เป็นเก้าอี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เรานั่งเฉยๆ 30 นาที ก็จะทำให้มีการขมิบบริเวณอุ้งเชิงกราน 30,000 ถึง 50,000 ครั้งใน 30 นาทีค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือการใช้เครื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องก็จะมีเป็นพวกกลุ่มเลเซอร์ต่างๆ ที่ช่วยให้ช่องคลอดของเรากระชับขึ้น โดยการใช้เครื่องก็ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกถ้าทำครบคอร์สก็สามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานถึง 1 ปีเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะต้องแนะนำให้คนไข้นะคะ ไม่เพิ่มความดันในช่องท้องค่ะ ก็คือไม่ไอจามเรื้อรัง ไม่ท้องผูกเรื้อรัง แล้วก็ไม่ยกของหนักเพื่อลดการทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราหย่อนนั่นเองค่ะ